ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก มิถุนายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นแนวทาง ร้อยสิบหน่วย แบบห้าตัว ทรัพย์ทวีคูณ เบ่งปัน หนึ่งสองสี่หกแปด หนึ่งสองสี่หกแปด เบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน หนึ่งสองสี่หกแปด ต่อไปครับผมใบนี้เจ้ฝนคนโคราช เบ่งปันทันเด่นบน สี่ตัวศูนย์หนึ่งสองเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองเจ็ด เจ้ฝนคนโคราช ต่อไปครับผมใบนี้ ดับบนทุกทีดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่างตัวเดียว ดับหน่วยล่าง เบ่งปันดับเจ็ด อดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับเจ็ด ดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เอกเมือนย่าเอกเมือนย่า สิบล่างชุนนะสิบล่างชุน ก็แบ่งปันสองสูตร ชูนเก้าชูนห้า สองสูตรชูนเก้าชูนห้า สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง ชูนเก้าชูนห้า ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน อดีตก็ผ่านนะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ครบสามตัว ครบสามตัว สามเจ็ดแปดหกหนึ่งห้า สามเจ็ดแปดหกหนึ่งห้า เบ่งปันหกตัวนะ เบ่งปันหกตัวให้ พิจารณา ท่านผู้ชมก็ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับใบนี้เด่นบนสองสูตรชน สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชนเจ็ด สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชนเจ็ด แนวทางเด่นบนนะ ก็ ขอบคุณนะขอบคุณอย่างมาก อดีตก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแนวทางดับหน่วยบน ก็เป็นดับเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดสาม เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดสาม ก็เหลือเด่นสอง สองสี่ห้า หก เก้า ดับไปห้าตัว ก็เหลือเด่นห้าตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันชุดเต็ม ชุดเต็มนะ ใส่วิ่งชุดเต็ม ชุดวินเต็มสามเจ็ดเก้าสี่หนึ่งหกสอง จับคู่เจ็ดสาม สามเก้าเก้าสี่ สี่หนึ่งหนึ่งหกหกสองเจ็ดเก้าหกสามสี่เก้าหนึ่ง สี่หกหนึ่งสองนะ ก็ไล่ไปท่านผู้ชม ไล่ไปคลิปหน้าจอได้นะ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักร้อยนะ แบบสามตัว แบ่งปันสามสี่ห้า สามสี่ห้า อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสามแบ่งปันสี่แบ่งปันห้า ก็แบ่งปันสามตัว ในทันที่แล้วหนึ่ง สอง สามก็ผ่านสาม ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสาม สี่ ห้า ต่อไปครับผมใบนี้ Rujilek naka เบ่งปันแนวทางชุดสาม ชุดสามตัวต้องตีชุดสองตัว ก็อดีตผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับห้า สี่ สอง จับคู่ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ แปด สี่ เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า Rujilek naka เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ นขกหนุ่มขอนแก่น เลขกำลังวันจันทร์ ห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์แล้วก็เก้านะห้าศูนย์เก้า เบ่งปัน สามตัว นขกหนุ่มขอนแก่น ใบนี้ครับดับสิบบน Rujilek naka เบ่งปันดับเก้านะ เบ่งปันดับเก้า เบ่งปันดับเก้าตัวเดียวนะ ดับหนึ่งตัวก็เหลือ เก้าตัว ต่อไปครับผมใบนี้ดับเต็มล่าง และก็ประกบคู่เด่นล่างสองสูตรชวโรจน์นะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สอง สี่ สาม แปด สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปดนะ ที่จริงก็แบ่งปันหลายชุด แต่คัดด้วยแต้มแล้วก็ เหลือไม่กี่ชุดนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ครับซันนะซัน เบ่งปัน เบ่งปันสองสูตร ชูนนะ ชูนสามชูนสี่ เดี๋ยวทันที่แล้วหลุดนะ หลุดไป เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับสองสูตรชูนสามกับสี่ ต่อไปครับผม ดับล่าง สามสูตร สูตรที่หนึ่งที่สองที่สาม ก็ดับ ห้า สอง ห้า สรุปแล้วดับสอง ดับห้า ดับสองตัว ดับสามสูตรรวมแล้วดับ สองตัว สองสูตรชนนะ ต่อไปครับใบนี้ในทันสิบล่าง แบบห้าตัว สาม สี่ ห้า หก เก้า สาม สี่ ห้า หก เก้า จับคู่สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม หก หนึ่ง หก สอง หก สาม แบ่งปันเก้าคู่นะ แบ่งปันเก้าคู่ให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เอ็ก เจ แบ่งปันทันเด่นล่าง หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง อดีตที่แล้วผ่านสองศูนย์นะ อดีตที่แล้วผ่านสองศูนย์ แบ่งปันสองห้า สองศูนย์ผ่านสอง เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับผมก็แบ่งปันหนึ่งแปด ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเจ้ฝนคนโคราช ก็แบ่งปัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะ ก็แบ่งปันห้าตัวแบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา เด่นล่าง เด่นล่าง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม